และตอนนี้เราก็ปรับแต่งชุดแหนบของ Isuzu All New เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นรถแคปนะครับตอนนี้แบกน้ำหนักที่สองตันนะครับ ซุ้มล้อจะอยู่ประมาณนี้ครับ สองตันนะครับ ทรงรถจะอยู่ประมาณนี้นะครับคันนี้ก็ทำย่อนิดนึงนะฮะให้ดูครับ เราใส่กล่องโหลดด้วยนะครับนี่ฮะ ใส่กล่องโหลดด้วย จุดลูกยางนั่งเพลาก็ยังห่างนะครับของลูกค้าก็ตัดลูกยางมาแล้วนะครับ อืม นี่ครับชุดแหนบจะอยู่ประมาณนี้ด้านหน้าเราทำการดัดแหนบขึ้นนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้แหนบต่ำ นี่ฮะ ใส่กล่องโหลดหนึ่งนิ้วครึ่งครับ จุดลูกยางนั่งเพลาก็ยังห่างนะครับ ซุ้มล้อก็ยังห่างอยู่สองตันครึ่งถึงสามตันนะครับทรงแหนบนี้ก็บรรทุกได้ครับนะฮะระดับสามตันเดี๋ยวคันนี้รถลูกค้าก็จะไป ใส่คอกอีกนะครับ จะให้ดูครับ ทรงสวยๆ เสริมแหนบบรรทุกสามตันฮะฮะรถแคปนะครับ รถแคปก็สามารถที่จะบรรทุกได้ใส่คอกนะครับแล้วก็ใส่ขาค้ำด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะบรรทุกของได้เหมือนกันระดับสามตันก็ใช้ได้ครับคันนี้ใช้กระทะล้อของชอรุ่งเรืองนะครับ กระทะล้อสวยๆของชอรุ่งเรือง ใส่แล้วไม่ล้นนะครับนะฮะให้ดู นี่ครับไม่ต้องไปนั่งเถียงกันมากนะครับ <laughs> ไม่ล้นนะครับ จะล้นนิดหน่อยก็คือแก้มยางนะครับ <laughs> ไม่ถึงขนาดว่าลายน้ำออกมาเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะลายน้ำไม่ออกก็โอเคนะฮะอย่าให้ล้นมากถ้าล้นมากก็คือตำรวจจับ <laughs> พูดง่ายๆนะครับ ระดับสองตันครึ่งถึงสามตันนะครับทรงแบบนี้ทำย่อนิดหน่อยก็พอได้นะครับตอนนี้เราลองหย่อนน้ำหนักที่สองตันครึ่งนะครับจะให้เพื่อนๆดูนะครับนะฮะ คันนี้รถลูกค้าก็ตัดลูกยางมาแล้วนะครับ ซุ้มเนี่ยยังเหลือๆเลยประมาณเกือบสามนิ้วเลยก็ว่าได้นะฮะสามนิ้ว ก็บรรทุกได้ครับระดับสามตันนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะให้ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ครับ ลูกยางนั่งเพลาก็ไม่นั่งเพลานะนะฮะยังมีช่วงห่างอยู่นะครับคันนี้ลูกค้าก็ตัดลูกยางมาแล้วนะครับจะให้ดูทรงแหนบก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ ลมยางเราเติมแค่ห้าสิบนะครับเราเพิ่งใส่ยางมานะฮะ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเติมสักประมาณถ้าบรรทุกสามตันก็อยู่ประมาณสักเก้าสิบร้อยหนึ่งก็จะดีนะครับนี่ฮะหัวแหนบก็ไม่ต่ำจนเกินไปเพราะว่าเราดัดหัวแหนบให้นะครับ ดัดแหนบหน้าขึ้นให้ โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับล้อก็สวยงามไม่ล้นนะครับ โอเคอ่ะยกลง ระดับสองตันครึ่งถึงสามตันบรรทุกได้แล้วเดี๋ยวรถเปล่าๆรถเบาๆแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบนึงนะครับ ว่ารถนั้นอยู่ทรงไหนนะฮะ ลูกค้าทำเตี้ยนิดนึงไม่อยากให้ท้ายสูงรถแคปเนี่ยถ้าเราไม่ทำเตี้ยท้ายเนี่ยซึ่งเสริมแหนบไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงยิ่งเราใส่แหนบสองงอด้วยยิ่งจะสูงใหญ่นะครับดังนั้นเราก็จะจัดทรงให้นิดนึงก็คือ ไม่ให้รถสูงจนเกินไปนะครับ ก็ทำให้เตี้ยลงมาได้ อันนี้ก็เป็น กระทะใหม่ของชอรุ่งเรืองเป็นขอบสิบห้านะครับกว้าง เจ็ดจุดห้า ตอนนี้ทรงรถเบาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ซุ้มเหลือประมาณห้านิ้วนะครับ อ่า standard ของเขามาหกนิ้วนิดหน่อยนะครับเราทำเหลือห้านิ้วนะครับเราทำการดัดแหนบหน้าขึ้นนิดนึงนะครับคันนี้ใส่แหนบยี่สิบมิลเข้าไปข้างละสามแผ่นนะครับแหนบสองงอข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ อ่าคันนี้เดี๋ยวจะไปใส่คอกนะครับ ใส่กล่องโหลดด้วย ใส่ล้อกระทะของชอรุ่งเรืองเป็นล้อสิบห้ากว้าง เจ็ดจุดห้า นะครับล้อไม่ถ่างนะนี่ฮะ ลอง test น้ำหนักแล้วรับน้ำหนักได้ที่สามตันครับซึ่งสองตันครึ่งที่เรา test เนี่ยนะครับก็ยังมีช่วงเด้ง จากลูกยางนั่งเพลาห่างอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เนี่ยทรงแหนบก็จะประมาณนี้นะ แล้วน้ำหนักได้ครับที่สามตันนะครับแล้วก็ท้ายย่อนิดนึงนะฮะลูกค้าอยากได้ท้ายย่อเพราะว่ารถแคปเนี่ยถ้าเรา ไม่โหลดท้ายลงเนี่ยฮะรถก็จะสูงมากนะครับจะให้เพื่อนๆดูนะฮะทรงก็จะไม่สูงสักเท่าไหร่เห็นไหมครับ โอเคเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ ส่งงานครับ เสริมแหนบบรรทุกประมาณสามตันได้นะครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ อยากได้ท้ายต่ำๆก็ทำให้ครับ เดี๋ยวใส่ข้อก็จะย่อลงมาอีกนิดนึงนะครับ